รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะวันเสาร์แบบนี้นะคะหลายคนได้พักผ่อนจากการทำงานเหน็ดเหนื่อยหลายคนกำลังคิดค่ะว่าจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างไรเดินทางไปตามวัดต่างๆพร้อมกับเรานะคะ
เจริญพรท่าน ศึกษาธิการจังหวัดคุณโอภาสต้นทอง ที่ได้มาเป็นประธานในการ ปลูกป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับวัดสระแก้วรุ่งโรจน์คุณอุปถัมภ์ครั้งนี้ มีคำพูดว่า เย็นเงาพฤกษ์มิ่งไม้สุขสบาย เย็นญาติทุกสำรายกว่าไม้ เย็นครูยิ่งพันฉายกษัตริย์ยิ่งครูนา เย็นร่มพระเจ้าให้ เพราะศึกษาธิการจังหวัดมาเป็นประธาน ร่มเย็นจากฟ้า ถึงเพื่อภาคพื้นดิน เราจะเห็นว่าแค่ปลูกวันเดียวต้นไม้ออกดอกสวยงามมากรอบๆที่พวกเรานั่งเนี่ย ดอกสีสันสีแดงสีเหลืองสีเขียว นี่เป็นนิมิตหมายอันดีว่าการปลูกป่าคันนี้ เข้าในหลักที่ว่าอีโก้สกุล เป็นโรงเรียน ป่าไม้ อีโก้ก็คือเป็นโรงเรียนป่าไม้สิ่งแวดล้อมด้วยป่าไม้ร่มรื่น การปลูกป่านี้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างยิ่ง และก็กตัญญูกตเวทีต่อสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง ท่านได้รณรงค์ให้คนปลูกป่ามาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้แล้วก็สืบต่อมาต่อถึงรัชกาลที่สิบพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มาต่อได้มาสืบสานรักษาต่อยอด ของพระชนากาธิเบศร ให้ผลงาน กว้างขวางแผ่ไพศาลยิ่งขึ้น และพวกเราก็มาแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อทั้งสองพระองค์ ฉะนั้นถือว่าการริเริ่มปลูกป่าในวันนี้โดยมีท่านประธาน ศึกษาธิการจังหวัดโอภาส โอภาสแปลว่าแสงสว่างวันนี้ทำให้บรรยากาศแสงสว่างรุ่งเรือง รุ่งโรจน์สมชื่อกับโรงเรียนรุ่งโรจน์ธนกุล แล้วก็ ท่านนามสกุลต้นทอง ฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้การปลูกป่าก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองของประเทศแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองก็อยู่ตรงนี้เอง ฉะนั้นก็ขออนุโมทนา ท่านประธานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยคณะ และก็เจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชนทุกพื้นที่ทุกฝ่าย ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่ นายกอบต.มาร่วมเป็นสักขีพยานและก็ร่วมการปลูกป่าด้วย ฉะนั้นวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีงาม ว่าไปภายภาคหน้า ฝนฟ้าจะตก ไม้ก็จะงดงาม เป็นที่ ชื่นตาตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ต้นไม้บางชนิดก็จะมีกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจ ขจรกระจายไปทั่วใครมาพบเห็นก็ จะเย็นตาเย็นใจเพราะว่ามีต้นไม้สีเขียวมีดอกไม้สีสันต่างๆรส กลิ่นหอมของดอกไม้ก็จะกระจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ ฉะนั้นการปลูกต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ให้ความร่มเย็น ทั้งกายทั้งใจ จึงบอกว่าเย็นเงาพฤกษ์วิ่งไม้สุขสบาย อ่า ฉะนั้น ต้นไม้มีคุณประโยชน์มาก ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่า ปลูกแล้วมันได้ประโยชน์มากหนึ่งปลูกไม้ดอกไม้ใบ กินใบกินยอด สองปลูกไม้ปลูกบ้านปลูกเรือน ไม้แข็งสามปลูกไม้เผาถ่านทำฟืนเผาถ่านได้ ได้ประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วก็การปลูกป่าเนี่ย เรายังได้มากกว่าที่เราคาดคิดก็คือว่า ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยเป็นสมุนไพร รักษาโรคต่างๆได้ ตั้งแต่ ใบยันรากนะเปลือกก็ได้รากก็ได้โคนก็ได้กิ่งใบได้หมดเลย นอกจากเป็นยาสมุนไพรแล้วก็เป็นอาหาร ผสมในอาหารกินได้ ทางภาคเหนือภาคอีสานจะกินยอดไม้ต่างๆ เช่นผักแต้ว ผักอีหินอะไรต่างๆเนี่ย กินได้ฉะนั้นถือว่าวันนี้โชคดี พอเริ่มปลูกป่าฝนฟ้าก็ครึ้มไม่ร้อน เพราะป่าเป็นที่อุ้มน้ำ อุ้มน้ำอุ้มฟ้าอุ้มฝนทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล และประการต่อมายังซึมซับเอามลพิษให้ออกไป นะเกิดมลก็จะไม่มีมลพิษในเขตนี้ แล้วก็ยังกรองแสงแดดให้อ่อนลงอ่อนแสงลง นี่แหละประโยชน์จากการปลูกป่ามากมายเหลือเกินดังที่ ท่านประธานศึกษาธิการจังหวัดได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกฝ่ายทั้งผู้อำนวยการผู้จัดการและคณะครูนักเรียน เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้มาร่วมกันปลูกป่าวันนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสวัสดี หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีดวงหน้าสดใสมีดวงใจเบิกบานขอให้โชคดีทุกคนโดยทั่วกันขอเจริญพร
สวัสดีครับ กับผมนายโอภาสต้นทอง ศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง วันนี้เป็นวันดี เปิดโครงการปลูกต้นไม้และปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวณโรงเรียนวัดสระแก้ว รุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์ อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ เป็นการดำเนินการโครงการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทองร่วมกับ โรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์ พี่น้องชาวตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมก โดยในการดำเนินการตามโครงการนั้นได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุขอำเภอป่าโมก เทศบาลตำบลบางเสด็จ พี่น้องชาว ตำบลบางเสด็จ นักเรียน คุณครู ผู้บริหารของโรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์ ชาวสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอ่างทอง ได้มาร่วมกัน ปลูกต้นไม้และปลูกป่าเพิ่มพื้นพื้นที่สีเขียว อันจะทำให้ สภาพภูมิอากาศของจังหวัดอ่างทอง มีความสดชื่น ลดภาวะมลพิษ และหมอกควันต่างๆได้เป็นอย่างดีอยากจะฝากพี่น้องชาวอำเภอป่าโมกที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ นอกจากการปลูกต้นไม้และปลูกป่าเพื่อ เพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้ว ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่พวกเรากำลังเผชิญกันอยู่ ก็ขอความร่วมมือพี่น้องชาวอำเภอป่าโมก งดกิจกรรมที่มั่วสุม เช่นการเล่นการพนันการดื่มสุรา อันเป็นการเพิ่มอัตราความเสี่ยงที่จะการ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าหากพวกเราป้องกันและระมัดระวัง อย่างเต็มที่ ก็คิดว่าเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั้น จะหมดไปจากประเทศไทย อย่างโดยเร็ว ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรม ปลูกต้นไม้และปลูกป่า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้กับอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมดรวินัยปานแดงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์ จังหวัดอ่างทองครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ เลี้ยงดู นักเรียนยากจนอยู่ในสถานสงเคราะห์ของวัดสระแก้วทั้งหมดครับ โครงการนี้ เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ทางพุทธรักษาได้ ให้โรงเรียนได้ทำนะครับคือโครงการ Forest for Life ปลูกป่าเพื่อชีวิตนะครับโดยเอารายได้ส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือคุณครูแล้วก็ขณะนี้เราได้บริจาคให้แก่หน่วยงานราชการต่างๆไปประมาณ สี่หมื่นสองพัน ต้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการบริหารจัดการหนึ่งแจกหน่วยราชการ ส่วนที่สองคือประชาชนท่านใดที่สนใจ ทางโรงเรียนก็ยินดีจะบริจาคให้นะครับโดย ขอค่าน้ำ นะครับเป็นการอุดหนุนโรงเรียนช่วยสถานสงเคราะห์ช่วยกับโรงเรียนมาพัฒนาเอาเงินเข้ามาพัฒนารายได้มาพัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็คิดว่า ประชาชนที่อยากจะปลูกป่าสนใจซึ่งเรามีต้นไม้อยู่ประมาณสิบสองชนิดนะครับ ที่อยู่ในที่นี้แล้วก็มีทั้งเล็กบ้างใหญ่บ้างนั่นก็ตามศรัทธานะครับส่วนหนึ่งก็เราก็จะบริจาคให้หน่วยราชการหน่วยราชการใดสนใจ นะครับหรือประชาชน ท่านใดสนใจที่จะปลูกป่า โรงเรียนวัดสระแก้วเรามีต้นไม้รองรับอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นครับ ต้นไม้ทั้งหมดนี้นะครับหน่วยงานไหนอยากได้นะครับทำหนังสือเข้ามานะครับ แล้วก็ เราจะยินดีให้บริจาคให้สำหรับหน่วยราชการทุกหน่วยโดยเฉพาะสำนักงานสวนสาธารณะกทมเนี่ยครับก็เป็นเจ้าแรกที่ ได้ดำเนินการขอไปนะครับประมาณ สี่หมื่นสองพัน ต้นนะครับขณะนี้ก็มีโรงเรียนมีวัดมาขอไป นั้นก็ส่วนหนึ่งก็ท่านก็ดูเลือกเอานะครับว่าท่านชอบต้นไม้อะไรแล้วก็ บริจาคค่าน้ำบ้างนะครับให้กับเด็กๆแล้วก็ไว้พัฒนาการศึกษาไว้ช่วยเหลือเด็กกำพร้ายากจนต่อไปของวัดสระแก้วครับขอบคุณครับ
ถึงแม้เวลาสำหรับการพบกันในสัปดาห์นี้หมดลง แต่ดิฉันเชื่อว่าแฟนรายการประจำของส่องธรรมคงทราบค่ะว่าเราจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในวันเสาร์หน้าในเวลาเดียวกันนี้นะคะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ